ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย สึโยอิ
โหรคมชมาเองเปิดดวงการเมืองสุดช็อก มีลุ้นคนเก่ารีเทิร์นพฤษภาคมนี้ เปลี่ยนแปลงใหญ่ถึงเวลาประชาชนตาสว่าง โหรวารินเปิดคำทำนายดวงเมืองที่ทำเอาหลายคนพากันอึ้ง ชี้ชัดช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ประชาชนตาสว่างคนเก่ารีเทิร์น เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน หกแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตเลิศหรือโหรวารินทร์ โหรชื่อดังแห่งสำนักหลวงปู่เกวาลันจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวง องค์บูรพมหากษัตริย์ล้านนาไทย และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ตลอดจนถึงการบูชาทวยเทพเทวา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน และบูชาเสื้อบ้านที่ท่านได้ปกปักรักษาดูแลเมืองเชียงใหม่และประเทศไทยในงานพิธีสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี เพื่อให้ชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวไทยทุกคนมีความสงบสุข ร่มเย็น ตลอดจนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาจารย์วารินก็กล่าวหลังจากที่ประกอบพิธีบูชาบวงสรวงเสร็จค่ะว่า การเมืองไทยต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน หลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เราจะได้เห็นเค้าโครงต่างๆที่เกิดขึ้น ผู้ที่มีหน้าที่ก็จะเข้ามาทำหน้าที่ในปัจจุบันแล้ว เราก็รู้กันอยู่ว่าผู้ที่มาทำหน้าที่ที่แท้จริงนั้นเป็นใคร ในนิตินัยเรายอมรับ พฤตินัยเป็นใครเรารู้กันอยู่ แต่ว่าต่อไปในการครั้งหน้าก็จะมีผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่ที่กลับมาดูแล แล้วก็อาจจะมีบางท่านบางคนที่มีหน้าที่หลงเหลืออยู่ อาจจะมีการรีเทิร์นกลับมาก็ได้ จะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง เพราะว่าประชาชนตาสว่างกันหมดแล้วทุกคนก็ย่อมรับรู้รับทราบ ทั้งนี้จากการที่ประกอบพิธีในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะขอพรต่อบูรพมหากษัตริย์ของไทยทุกพระองค์ที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองมาตั้งแต่ในอดีต ได้อยู่อาศัยมาจนถึงปัจจุบัน สร้างความร่มเย็นเป็นสุข เพื่อขอบารมีพระองค์ท่านเข้ามาปกป้อง เพราะขณะนี้บ้านเมืองของเรากำลังระส่ำระสาย กำลังผจญกับเพศภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ภัยจากผู้คนภัยจากพวกทุศีล ทำให้เกิดความปั่นป่วนของบ้านเมือง เศรษฐกิจของเรากำลังย่ำแย่ แล้วอีกระยะหนึ่งจะเกิดสงครามเศรษฐกิจเกิดขึ้น ตอนนี้เริ่มประกาศแล้วหลายๆประเทศกำลังรับอยู่ ซึ่งประเทศไทยก็จะได้รับผลต่อไป อยากจะขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจใหม่ ดำรงตนตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการอยู่อย่างพอเพียง และอีกอย่างหนึ่งจะขอฝากไปยังผู้มีอำนาจอย่าใช้ประชานิยมมากเลย เพราะประชานิยมที่เคยเห็นเป็นตัวอย่างแล้ว ประเทศที่มีชื่อว่าเวเน ล่มสลายก็เพราะการใช้ประชานิยม ทุนทรัพย์ของเรามีมากเพียงพอแล้ว เราอย่าไปขายอย่าไปแจกจ่ายไปทำอะไรโดยที่ทรัพย์สินของเรานั้นเป็นของประชาชนคนทั้งชาติทั้งแผ่นดิน เราควรที่จะช่วยกันผดุง ดูแลรักษาให้เพิ่มพูน เพื่อที่จะประคองชาติบ้านเมืองให้เดินหน้าก้าวไปสู่แดนศิวิไล และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ดรมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขค่ะ ทุกคนฉันเป็นเจ้าของสกินแคร์ ดรมาริกาสกินแคร์แล้วก็ cosmetic ของดรมาริกา และขายดีมากเมื่อปี หกเจ็ด และปี หกแปด เรากำลังเดินหน้าขายอย่างเต็มที่ และตัวที่ขายดีมากเลยตัวนี้ค่ะ ครีมพรีเมียมคอลลาเจนดรมาริกา ตัวนี้มี niacinamide จัดการเรื่องฝ้ากระเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วทำให้หน้านุ่มลดวัย แล้วก็สามารถลดความเอ่อรอยเหี่ยวย่นต่างๆ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีEarth Marine Water G น้ำแร่ฝรั่งเศส และสกินแคร์ตัวต่อไปนะคะ ขายดีอีกอันหนึ่งคือกันแดดดรมาริกา ยู วี Sunscreen Cream ตัวนี้กำลังเตรียมส่งออกแล้วค่ะ เพราะเป็นกันแดดผสมรองพื้นผสม tone up One Stop Service ที่กันแดดดรมาริกา มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็มีตัวนะคะ Micellar Hya Makeup Remover Gel ตัวล้างหน้าที่เช็ดออกโดยที่ไม่ต้องล้างซ้ำ และตัวที่ขายดีมาก ๆ อีกอันคือตัวนี้ค่ะ สามัญประจำบ้านคือสบู่ดำ ซึ่งตัวเนี้ยมันคือนะคะตัวของดรมาริกานะคะ Mangosteen two in one ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นจัดการเรื่องสิวแล้วก็ผดผื่นคันได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ชะงัดงัน ส่วนสบู่แดงเนี่ยเป็นตัวเซรั่มซึ่งเป็นสบู่ที่ล้างหน้าสะอาดและจัดการเรื่องฝ้ากระและก็จุดด่างดำความหมองคล้ำหายไป แล้วก็มีตัวรักแร้ของคุณให้ดรมาริกาดูแล คือดรมาริกา Underarm Care ตัวเนี้ยลดเหงื่อระงับกลิ่น และก็จัดการรักแร้ไม่มีหนังไก่และขาวสะอาดใสนะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือผลิตภัณฑ์เบื้องต้นของดรมาริกาสกินแคร์สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้วที่นี่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ แล้วเราจัดส่งของวันต่อวันต่อวันต่อวัน สามารถสั่งที่ call center ตรงนี้ได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษต้อนรับสงกรานต์สินค้าสุดพรีเมียมจากดรมาริกาสกินแคร์ได้สินค้ามากถึง เจ็ด ชิ้น จากราคาปกติ สองพันห้าร้อยสิบสี่ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ